ก็เห็นก่อนเลย
น้ำใสน้ำใส
น้ำใช้
นี่โอ้โหนี่หนึ่งสองสามนี่
ผู้ผู้
นี่ นี่ สี่โต เห็นป่ะ
บนเดียวเลยน้อย
ปลาตะ
ปลาขาว
คักรีปลานี่
หักกระทือได้นี่เด้ อาจจะได้กิ้วเอาเลยนะ
เห็นป่ะนี่ เข้ากล้องนี่ป่ะ สบายดี
บายดีท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชมยามเช้าๆมื้อนี้พาท่านผู้ชมมา ยามมองท่านผู้ชมเบ่ใส่ปลาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่
อืม
น้ำก็แห้งจักสิเป็นอะไร
ยันมองไปก็พูด
<laughs> ไม้เก่า ที่เก่าแต่ว่าบ่ได้ใส่มาหลายเดือนแล้ว มันได้ รับสองเดือนแล้วบ่ประมาณนั้นแหละ
ว่าแล้ว
สองสามเดือนแล้วเนาะเฮ้ย ตั้งแต่ป้องยามหนาวพู้น และมือวานนี่มาใส่ลองเบิ่งน้ำหลายเด้ แล้วคิดว่าน่าจะมีปลาแต่ว่าคิดไว้ซื่อดอกจักสิมีหรือบ่ มากันสองคนกับสาวผู้ไทย พาหาอยู่หากิน อนาคตเพิ่นสิได้เปิดช่องแล้วได้ทำส้มไว้สาวผู้ไทยเพิ่น อย่าลืมไปกดติดตามให้เพิ่น สาวสาวผู้ไทยพาหาอยู่หากิน เพิ่นสิมีช่องเพิ่นเป็นของตัวเองแหละท่านผู้ชมเลย ลองลองพิมพ์ไปหาเบิ่งถึงจะเห็นก็มี <laughs> โอเค ไปยามมองกันดีกว่า
บ่หนัง
มันละคืออยู่บ่
เรียนแต่ขี้เหนียวนั่น
ลูกเนื้อเขา อ๋อ
เฮ้ยปุ่น
โอ้ตกใจหมด ลุกลุก
คือมีอันนั้นมาเลยแหละ
ฮะ
กูไปเลย
พูดเลยบ่
กูไปเลยแหละ
เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ว่ายังหลุดเลย
ยัง
โอ้มันติดขักกันนี่นะ
ไปแก้เอาตัวนั้นก่อน
โพสต์คุณมากก่อนบ่
อืม ป้าแดดคักเลยไหมล่ะ
งั้นเอาไปยามมันก่อนเฮ้ย
มานะปลดมาเลยนะ
เห็นไหมเนาะ
ยามเช้าๆเนาะ
อ่า
น้ำนี่มันล่องนะเนาะ
มือเขามาวันนั้นน้ำยังไหลเหรอ
เออเมื่อไปหาน้ำไม้มันเพ่งเอว น้ำลงแล้ว
ไม้เก่าที่เก่า
มือนี้ก็ปลดเลยมือนี้เห็น
เงินก็โคตร
ปลดขี้เยอะค่อยเลย
มาเห็นโตอยู่
มันหาดหมดเลยมอง
มุนไม่ได้มองกะ จะซื้อใหม่เลย มามามาน้ำเลิกเลย
หนาวเนาะตอนเช้าซ้ำเว้ย
น้ำเย็นเย็น
เย็นเลย
เลิกทั้งเย็น เลิกแล้วไต่ลงไป
เบิ่งได้เงงมัน จะได้พักกันจ่องนี่มือโลจำแจ้วดิ ป้าเพลงแอวเจ้าเลยเนาะจ้ะ
เออตัวเดียวนี่บ่
เดี๋ยวฟ้าเธอมันได้หลายตัวก็มี บนนี้นะเลิกอะไรแถวนี้นะ
ตัวผู้
ปูก็เอา กระปูดำ ปูน้ำโหยเนาะ
ปูห่วยปูปูแม่นปูคายบ่
บอ ปูน้ำโหย มันกระดำนะ ป้าหนาวเด้
เย็นเย็นเย็นตอนเช้าน้ำหมอกลงเลย น้ำหมอกจางเลย
ตอนยำแรงเนาะเฮามาซื้อนะต่อตัวนี้นะมันหาดเลยเนาะเนาะ
โอ้น้ำ
น้ำพัดมันนะ
นี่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 
โอ้ปักป่าเพลือนี่นะ
ปลาขาว
ปลาขาวตัวเนื้ออะไรเนาะ
นี่นี่
อ่ะตัวเนื้อเลยท่านผู้ชม กระปูพร้อม บ้านเฮาเอิ้นกระปูขี้เล็กอันดำๆอันนี้นะ
เออลายโตได้กับปูนะ
แม่เอาเลย
นั่นแหละ
เมื่อกี้ก็ต่ำหุ่งก็แซ่บ ไปหลอดเป็นวิทย์นี่ก็ โอ้ยน้ำเย็นเลย ไปเอากระตุกมาตักน้ำมือหน่อยเนาะ มีน้ำใสขึ้น
ว่าได้ใส่ทางมึงหนัก
เนาะ มันนี่มีน้ำ เปิ้งเขาสิไปนาก็เออว่าวันนี้พอตื่นนะเว้ย หน้ากระปูหลายอะไรเนาะ
มาก็ได้สองตัวเนาะ
หอดเชยอีผู้ โอ้ยาวเนาะมองตัวนี้เนาะ มันแต่กระปู
มายาม ล้างที่สองต่อท่านผู้ชม
มันหยังตบมือมันหยังดิ
ปลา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 นี่
คือตาดีเถอะเว้ย ป่าในน้ำก็เห็นก้อนเลย
น้ำใสน้ำใส
น้ำใช้
นี่โอ้โห นี่หนึ่งสองสามนี่
ผู้ผู้
นี่ นี่ สี่โต เห็นบ่
บนเดียวเลยน้อย
ปลาเตอ
ปลาขาว
คักลิปลานี่
หักกระทือได้นี่เด้ อาจจะได้กิ้วเอาเลยนะ
เห็นบ่นี่ เข้ากล้องนี่บ่
งามเลย
สี่โต สี่โตยังยามยังพุ่นอีกเด้ยาวไปหอดพุ่นอีกเด้
ไปปลดเอาเลย ปลดมอง กิ้วเอาเลยแบบนี้ กิ้วกิ้วเข้ากันเลย
มันคักมันคักมันรอบซับ
อาหารเช้าเนาะ
เออเห็นอยู่ลุมอยู่
อยู่หลุมตัวผักกิ้วมันหื้น
เออ
เมื่อนี้ไอ้กิที่ดีใจได้เห็นปลา
มามานล้างตัวนี้เนาะ
หากินดันมานไม่มานท่านเล่นนะคุณ
ปลานี่มันแซ่บอยู่แล้วมันมันปลา
อืม ปูมันกะลิวคักอะไร
เห็นบ่
<laughs> มันสิออกได้บ่ สี่โตโตบ่งี้เยอะเนาะ ปิงปิงกับกับตำมะโถเนาะเฮ้ย
โอ้ตำถั่วตำแตงเป็นเรื่องนะ
ค่อยมักตำมะโถค่อยเชอะ เยอะเลือตำมะโถโถไหบ้านเฮาแห้งแซ่บ โถเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง
มันก็รีบเลยแต่กระโดด
เป็นน้ำจอกๆมันแล้ว
มาปลดอยู่เฮือนหมดเลยเนาะ
เออไปสิปดนี่
มุนมัดมองข่อย
เอ้ยต้องฟ้างามนี่มันนี่
มามาน้ำมาน้ำมา
ไปไป
มัดนี่บ่ มามามาขึ้นนี่บ่จ้ะ
ปอนนี้ตะก้อนนะเพ่งหูเข้าหน่อยเนาะ
เออ จะ ตกยามฝนบนเลิกอยู่บน น้ำซอก
น้ำโซน้ำอัง นี่ฮอดบนเลิกละ น้ำแบบ ปั่นเฮาอัน นั้นเลยเนาะ ตัวนี้ก็ยาวบ่
ยาวเลย เอาละสมอยเลยบัดนี้
นางโหยแต่ยัน
ตรง
ประมาณนี้นะเฮ้ย มีต้นบลา
เบิ่งนี่แหละมันทันสุดใกล้สุดแล้ว
ไปสิสุดหรือบ่ไปยัง ยังอีมีอยู่บ่เฮ้ย พี่เลอะนี่คือคือคือปนั้น
แน่
เห็นบ่
อู้ก็ก็ปูกัดละ
ปูกันละ
เอาบ่ได้เปิดกล่องนะ
อืม ปาติ
อ้าวบ่เป็นกระปูได้นี่สองโตนี่
ที่ได้ สองตัวเบิ่งยับมีแต่หญ้าพี่เลอะนี่ นอเหล่านี่นะเฮ้ย นอเหล่าเตยลงมา
แน่มาได้ตัวนี้เด้
โอ้ได้จักตัวมันห้าตัวหกตัวบ่เฮ้ย
หกโตนี่แล้วนี่ นี่นะ
เออแม่มันตายแล้วบ่ปลาดุกนะเฮ้ย
ปลาดุกนะเออตายแล้วกระปูกระปูมาอยากกัดเลยกระปูมาถากัดเลย
เออ อืมไปไปไปมันวิดหกเลยบนนี้
หกนี่แล้วมันจะมีปลา
ทั้งหก เออ
หาใส่เป็นแป้นมันบ่ได้
กระบอกมันตื่นเด่น
อีสังเดจอง
โยไหมเลยเออน้ำพัดน้ำเชาะบุญฝนมีตกเนาะก็ฝนตกนี่แห้งแล้วซาด
ฝนตกมันทิ่มเลยมอง ฝนตกน้ำมุนหมด อ๋อตัวตัวนี้เนาะ
เออจักโตตัวนี้นะ
มา มามามา สองสี่หก
หกโต
เด็กกระปูพร้อม
ได้กระปูอีแถมกระปูมา
โอ้ไปพดอยู่ไหนอยู่นะ หมดแล้วบอก
ไปหาไป จะเริ่มมอง หกเอ้ยเนี่ยมันอะไร
คืออยู่บ่ตัวนี้
<laughs> แห่งแห่งสั้นก็มูไปปลดไปเลย
ไปดิ จากอีสานมัน
โย ป่าตอง
เต็มเลยใบไม้
ป่าตองอึดเพอ
อืม ลายกับปลาตองหมดแล้ว นี่เลยเห็นด้วย
ตัวเองมัดประถาม
เยอะ
น้ำจะใส่คักเลยเนาะ
หมู่บ้านมันไม่ได้ใส่เลย ว่านี่มันขุ่น
ว่า
แล้วเขาว่าโอ้ขุ่นมีได้ปลาแล้วอ่ะ น้ำขุ่นเด้ปลามัน
ป่ามันเห็นมองบ่
ปลาไปเห็นมอง ปลามันออกหากินน้ำขุ่น
เออตอนเช้านกก็ฮ้องคักเลย
ติดยังวะ
ติดป่าบ่
ปลาสีหินบ่ ปลาตอง ปลาใบตอง
<laughs>
น้ำก็พัดแห้งเมื่อวานนี่ โอ้ยประมาณจะโตก็เคยตัวนี้
บนนี้เป็นตะมานเนาะมันทำเป็น
เอา ปีนมองปีน เอามาลุ้นเบิ่งอีก
มันบ่เฮ้ย
บ่บ่บ่
เลิกได้บนนี้ก็ได้
พี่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 
พี่สิเลิก
นำมานำมาพี่
อ่ะ
ฟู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 
เพิ่นว่าบ่หมานบ่
เออ
หมานคือเก้า สาวไทยพามาหากินละหมานรถ เอาแม่มันจะรูดแล้วบ่นี่นะ
บ่มันหัดคักเลย
โอ้นะ
รุดหรือพอแห้งแล้วเนาะ
เอ้ยนะแต่เสียดายเลยแหละ
นี่ ไปสิเกาะสิ
ก็ก็รีบไปแล้วนะจะมันไปฮะ
สองโตบ่เฮ้ย
อืม
ป้าต้องมองข่อยพลึกเลยเนาะ
ปลาตัวนึงก็เลี้ยวจนว่าไปหมด ปลาสดๆเนาะแกงเสียบกูด
ป้าป้า
สด
คักเลย
น้ำมันฮอน
ปะกูดตะกี้ พูดพูดดึงอะไรดึงอะไร
ใส่เออ
อย่าพูดอย่าพูด
น้ำกระเลิกอะไรบนนี้นะพัดกระแห้งเนาะ
นี่นี่นี่ อืมหมานอยู่ใดเห็นว่าสั้นๆเท่านี้ละมองตัวนี้ก็ นี่เด้
พูนตัวนี้ก็บักยื้อนึง
เออ
ปลาขาวเนาะ
ครับ เบิ่งยับยับยับให้ท่านผู้ชมเบิ่งไกลๆนี่ นี่ปลาลักษณะปลานี่ปลาขาวปลาห้วย บ้านนั่นน่ะนะอยู่เมืองไทยท่านผู้ชมเอิ้นปลาหยังนี่ท่านผู้ชม เอิ้นปลาขาวเนาะ
ปลาขาว
ปลาขาว บ้านเฮา มันเท่านี้เด้เอาไปปิ้งเนาะก็
แซ่บ
ปลาสดๆโลดจากธรรมชาติ มันก็แซ่บ เฮาไปซื้อตามตลาดนั่น จักปลาเขาสดจักปลาเขาเลี้ยงจักปลาซะ ความแซ่บมันก็หายไปหมด มีปลาสดๆ
หมดแล้วบ่เฮ้ย
สุดเท่านี้ละมองตัวนี้สั้นๆนี่เดียว
สุดก็ยังหมานอยู่เห็นได้สามตัว
เออ
ตัวตัวตัวตะบิดเห็น เยื่อเยื่อซื้อๆได้สองตัวเนาะ
โอ้ยมันมัน
มัน
ทำเลมันบ่มันบ่คือ
น้ำบนนี้พัดแห้งใส่
โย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 
ใส่คักอะไร
มันไม่ได้ใช้มาเมื่อวานนี้
มันคุ้นบ่
เออ
อย่าฝนตกทั้งเหนือ
เออพอมาพักแล้ว
ปัจจุท้ายเปิดมาตื่นมาพน้ำใสเนาะ พอดีได้สิบโตเนาะเฮ้ย
สิบตัวบ่
สิบบ่ ตัวนั้นหก
เออ หก
หกสิบเอ็ด ตัวนี้สาม พอดีได้สิบเอ็ดโต
เมื่อปลดอยู่เฮือนหมดแล้ว
ป้ามือบ่อายคือจะดีใจขนาดเห็นปลาหลาย เตะตัวเยอะนี่เนาะมาเบิ่งดูมาใกล้ๆ ปลาตองก็หลายอีหลี
ยังไง
ใหญ่หมดได้ปลางุดนี่เด้ เนาะ
เออ
เฮามาซื้อตอน ยามยามเดินเฮ้ย เดินห้าเนาะ
สี่เดือนหาบอกภาษา
เดือนสี่เดือนห้าน่ะตัวน้อยๆอันนี้เบิ่งตัวบักเยอะบักเยอะ ปีงดูมันน่ะเลย ไป
สามแน่นอนตัวนี้เนาะ
สาม ตัวนั้น
หนึ่งสอง
ตัวนั้นหก
สามตัวนี้เห็นไหมนี่
เยอะค่ะ
ท่านผู้ชมปลา คักเลยปลา ปลาขาวไป จบคลิปเลยแล้วเหรอกัน มีแต่เมื่อปลดอยู่เพื่อนท่านผู้ชมได้ปลาประมาณ สิบเอ็ดตัว ประมาณสิบเอ็ดตัวที่ประมาณมีแต่ปลาแบบปลาดุกตัวเดียวนะ
ปลาดุกสอง
สองเออสองสอง
สองตัว
สองตัวสองตัว
ก็ให้มีแต่ปลาขาวหมด
ปลาขาวหมดตอนนี้แหละ โอเคคลิปนี้ก็จบไว้สำนี้นะท่านผู้ชมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเอาสิเมื่อปลดมองเห็ดอยู่เห็ดกินเศร้า สบายดี